วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยบริการหล่มสัก จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ณ ห้องประชุมอำเภอหล่มสัก โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุน การขับเคลื่อนการศึกษาของจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยบริการหล่มสัก จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนส่วนราชการ ได้แก่ นายอำเภอหล่มสัก ผู้แทนสาธารณสุขอำเภอหล่มสัก ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอหล่มสัก ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสักหลง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านติ้ว ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไข่ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมเป็นสักขีพยาน ในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาพิเศษ และสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างหน่วยงานในท้องถิ่น เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษาพิเศษสำหรับบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตามให้ น้องด้วยนะครับ